ยี่สิบสองปี
อ่า
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสถิติสูงสุดละมีใครสูงนี้ไหมมีท้าชิงไหม
แล้วไม่ทำทำไม เอาเรานี่แหละ
ไม่น่ามีหรอก
ให้เขามาทำของเอง
นะ ส่วนเนี้ยเราเตรียม ของขวัญเล็กน้อย เขาเรียกว่าวันเกษียณ
อ่ะคุยได้คุยได้ไม่ไม่
เกษียณ ปีนี้อายุหกสิบเท่าไหร่
สอง
หกสิบสองแล้วนะคนเราทำงานก็วันหนึ่ง
อุ้ย
แต่ละคนก็ต้อง
มันมันพูดอะไรไม่ได้เป็นสองอย่างนะ
พักผ่อน ก็ขอให้นักเรียนนะ
เราก็มี
แข็งแรงแข็งแรง
แต่ได้แบบไหน
แล้วก็
ถูก
อยู่กับ
น้อย
ให้คำปรึกษาน้องๆไปนะว่างๆก็แวะมาหาคุยกับน้องๆได้ นะพื้นที่นี้เปิดให้นักเรียนนะนักเรียนแวะมาเยี่ยมได้ตลอดถึงจะเกษียณแล้ว
ทุกคน
ไปได้
ทุกๆคน ผมก็อภัยแต่กระทั่งผู้จัดการด้วยครับบางครั้งเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรเออโห
ครับ
นักเรียนเป็นอาวุโสอยู่แล้วอ่ะพูดต่อพูดต่อ
ก็เขา สุขภาพไม่ค่อยจะดีด้วย
อ๋อ
มันก็
ครับ เราพูดถึงความหลังไหม เอาคนละประโยคไหมเดี๋ยวแกจะเอาคนละประโยค
พูดอะไร ไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยว
คนเดียวเหมาไปเหมาไปเลยเหมาเลยเหมาเลย
เอาตัวแทนของเสือ เอาพี่ใหม่ดีกว่าอ่ะพี่ใหม่ดีกว่าพี่ใหม่มานี่
เหมาเลย ไม่
เดี๋ยวมานี่
ไม่
มานี่ตัวแทนเอาขอสามคนพอ
มันมันไม่มี
นี่เขาไล่เรียกกัน
เดี๋ยวขอมีคนนึง
คำพูดอื่น
ให้หนีที่เขาพูดก่อน
มัน
นี่เขาไล่เรียกกัน
แกแสดงความ
มันมันไม่มีคำพูดอื่นหรอกมันก็มี
ไม่ได้ดิไม่ให้มันนะ
มันก็มีไอ้ที่ว่าหนักบ้างเบาบ้าง
แล้วเราโหอยู่แค่นี้นะ
พี่พี่เตือนก็อย่าถือ บางทีพูดเล่นอ่ะคำพูดเล่นอ่ะบางทีมันอาจจะแรง
อืม
มันอาจจะแรงแบบในใจอ่ะไม่ได้คิดอะไร แต่คนฟังอาจจะไม่พอใจ ก็ก็ขอโทษ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าพี่นั่งก่อน
ก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากก็ ขอให้นักเรียนสุขภาพแข็งแรงกันครับ ครับ อะไรที่ ผม ทำผิดไป
ไม่เคยทำไม่เคยนะที่ผมทำผิดพลาด และก็ขออภัยทุกๆคนทำผิดไปแล้ว
อืม
รับผิด แต่ว่าไอ้ใครที่ว่าเออติดใจว่าเออผมทำผิดอะไรอะไรยังไง แจ้งให้ทราบได้เลย
เออโอ้ไม่เป็นไรนะอภัยกันได้อยู่แล้ว
ครับ
ยกยกกันทุกอย่างยก
รุ่นนี้
ผิด
ใช่ไหม
กันทุกอย่าง
พูดพูดผิดพลาดทำไปขออภัยทุกๆ
นะ
ยกยก
คนนะทุก
อืม